ตัวนี้เป็น Nixon นะคะ ขนาดหน้าปัดกว้างรวมเม็ดมะยม 46.5 มิล ตัวเรือนจะเป็นด้านค่ะ เม็ดมะยมจะเป็นด้านเช่นเดียวกัน มีปั๊มเป็นตาโลโก้ เรือนนี้เป็นระบบถ่านโครโนกราฟ สามารถจับเวลาได้ มีวันที่ หน้าปัดด้านในจะเป็นสีขาว ตัวหลักจะได้เป็นเลขอาราบิกกับหลักขีดนะคะ ตัวขอบ bezel จะเป็นด้านค่ะ ตัวหนังสืออยู่ครบทุกตำแหน่ง ตัวสายจะเป็นสายด้านล้วนนะคะ เชื่อมลงมากับตัวเรือน ตัวล็อกด้านหลังเป็น double lock มีปั๊มเป็นตาโลโก้พร้อมคำว่า Nixon เรือนนี้ราคา 4,000 บาท สินค้ามีรับประกันตัวเครื่องให้ 6 เดือน เปลี่ยนถ่านฟรีตลอดชีพ ตลอดอายุการใช้งาน สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ใน palmmo watch วันละเรือน ขอบคุณค่ะ